นี่คือตัวอย่างของพ่อไมโครเวฟนะคะ ที่เพื่อนๆของเรามาแชร์ให้ฟัง เขาบอกว่าขอบคุณมากค่ะกับความรู้ดีๆ คุยกัน1อาทิตย์เขาต่อพาสปอร์ตจะไปหาที่บ้านนอก วิดีโอคอลเช้าและเย็น แบบนี้ทุกวันเขาแนะนำเรากับญาติพี่น้องและลูกๆและเพื่อนๆของเขาพาสปอร์ตได้เมื่อไหร่จะ ซื้อตั๋วมาทันทีเลยค่ะ อันนี้คือผู้ชายที่จริงจังนะคะ คือเราสามารถสังเกตได้เลยเนาะ คนที่เขาพร้อมจะจริงจังและจริงใจเนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา คุณจำนี้ไว้นะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาว่าเอ้ยจะต้องคุยนานเท่าไหร่หรืออะไร แค่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจ เฮ้ยคนนี้ใช่ พร้อมที่จะมาทันทีค่ะ ประเภทที่2คือมีความต่อเนื่องเช้าเย็นน่ะ คือมีความแบบไมโครเวฟ มีความแบบคลั่งรักเข้ามานะคะ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าต่อเนื่อง แล้วที่สำคัญคือการแนะนำเนาะ จริงๆแล้วตามธรรมเนียมฝรั่งคือก็ไม่ได้มีอะไร แต่คือแนะนำให้รู้ว่าเฮ้ยเขากล้าเปิดตัวกับคนอื่นๆนะว่าเขากำลังคุยกับคนนี้อยู่ เขากำลังแบบ จีบคนนี้อยู่ อันนี้คือเขาไม่มีอะไรที่จะปิดบังคุณ ก็คือพร้อมที่ทำให้คุณแบบสบายใจ ก็บ่งบอกได้ว่ามีความ คลั่งรักในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็คือพร้อมที่จะมาเจอ อันนี้คือตัวอย่างเนาะของผู้ชายที่เขามีความพยายาม คือถ้าคนที่เขาคลั่งรักคุณน่ะ เขาจะมีความพยายามที่จะมาหามาเจอนะคะ คุณทันทีจะไม่แบบลีลาวดีอะไรแบบเยอะมาก โอเคนะคะ